รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง พากันมาติดเกาะนิดนึงค่ะ วันนี้ on location พามาเที่ยวเกาะสวยๆด้วย แต่ว่าเรื่องเล่าเรื่องราวอัปเดตในวงการท่องเที่ยวในแวดวงของการเดินทางก็ยังมีอยู่ให้เสมอค่ะ ตอนนี้ น่าจะหลายคนทยอยฉีดวัคซีนกันแล้วเนาะแล้วก็ ทยอยทยอยค่อยๆไปค่ะ แต่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังดีกว่าว่าในโลกของการเดินทางเนี่ย ถ้าคุณฉีดวัคซีนแล้วตอนนี้ มีที่ไหนบ้างในโลกนี้ที่ เขาเปิดให้คุณสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้แล้ว ก็คือโชว์วัคซีนหน่อยอ่าฉันมีแล้วสองเข็มนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปอ่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง อันนี้เราต้องให้เครดิต Travel and Leisure ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่คนเดินทางแบบชอบกันมาก เพราะเขาจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันตลอด ประเทศแรกนะคะที่สามารถ ตอนนี้ถ้าคุณวัคซีนครบแล้วไปเที่ยวได้ก็คือบาฮามาสค่ะ อยู่ในทะเลแคริบเบียน โอ้โห เป็นประเทศที่สวยมาก เราเคยพาชาวทอล์คเรื่องเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วเนาะ ก็คือ เป็นประเทศที่ถ้าสมมติว่า คุณมีวีซ่าอเมริกา สามารถเข้าได้เลย แต่ตอนนี้วีซ่าอเมริกาอย่างเดียวไม่พอแล้วนะคะ ต้องมีโชว์ด้วยว่าฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วค่ะ ไปเถอะเพราะว่าน้ำทะเลที่นี่สีแบบ turquoise เลยอ่ะมาดูประเทศถัดไปค่ะ ก็คือเบอร์มิวดา โอ้โห อันนี้ยังไม่นับเป็นประเทศเนาะ เป็น territory ของอังกฤษอะไรอย่างนี้ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราเคยพาไปเที่ยวมาแล้วเหมือนกันเบอร์มิวดา เรื่องราวเร้นลับที่แบบเครื่องบินหายไป เรือหายไป อยู่ๆหายไป อยู่เอ่อเขาเรียกอะไรนะ จริงๆอ่ะอยู่ใกล้กับนิวยอร์กอ่ะตอนนั้นบินไปสัก สองชั่วโมงเองค่ะ แต่พิกัดเนี่ยอยู่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มหาสมุทรแอตแลนติกเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็น สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ซึ่งตอนนี้ถ้ามีวัคซีนแล้ว มีวีซ่าอเมริกาก็เข้าได้เลยค่ะ ประเทศถัดมาค่ะ อันนี้ เบลิสเลย อยู่ โอ้โห ก็ทะเลแคริบเบียนเหมือนกันเนาะ เบลิสเป็นประเทศเล็กๆค่ะ แต่ว่าหลายคนก็จะรู้จักกันดีที่แบบมี Blue Hole อะไรอย่างนี้ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ ตอนเราไปเราใช้เป็นเรือสำราญไป ดังนั้นเนี่ย คนที่มีวีซ่าอเมริกา ถ้าไปโดยเรือสำราญก็เข้าได้เลย แต่ ถ้าเกิดว่าจะบินไปเองก็ เข้าใจว่าต้องขอวีซ่าของของเบลิสเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้วีซ่าไม่พอค่ะ ต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตด้วย เห็นไหมในกลุ่มประเทศ แถบแคริบเบียนนี่ตอนนี้นี่แบบว่า สามารถเข้าแบบเขา open มากเลย British Virgin Islands ค่ะ เป็นอีกที่หนึ่งที่ ตอนนี้ถ้าคุณ โชว์ว่าฉีดวัคซีน สอง เข็มแล้วเข้าได้แน่ๆ ก็คือนี่เลย British Virgin Island เขามีเกาะที่สวยมากเลยนะ Virgin Gorda เราพาชาวทอล์คเรื่องเที่ยวไปเที่ยวมาแล้ว ก็ลองไปกันดูนะคะ ที่นี่แบบ เรานึกถึงอะไรอ่ะ เกาะเต่าไหมสวยๆ มันจะมีโขดหินที่แบบเขาเรียก Virgin Gorda นะคะ น้ำทะเลสวยมากที่นี่สวยกริบเลยอ่ะมาดูถัดไปค่ะ มาฝั่งยุโรปกันบ้างที่ถ้าตอนนี้คุณฉีดวัคซีนครบแล้ว โครเอเชียค่ะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องวีซ่าของโครเอเชียอาจจะซับซ้อนนิดนึงเนาะคือ เราต้องขอประเทศในเชงเก้นก่อนประประทับเข้าเชงเก้นก่อนแล้วถึงจะเข้าโครเอเชียได้ ไม่อย่างนั้นคุณจะต้อง direct ไปขอโครเอเชียเองซึ่งยากกว่า ดังนั้นถ้าถ้าเกิดว่าใครมีเชงเก้นแล้วที่เป็น multiple ก็สามารถเข้า แต่ว่าตอนนี้ต้องวัคซีนสองเข็มด้วย เดนมาร์กก็เช่นกันค่ะ ก็ให้นักท่องเที่ยวที่ ฉีดวัคซีนแล้วเข้าได้เหมือนกันนะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็นประเทศในยุโรปเนาะที่ น่าเที่ยวอยู่ทางตอนเหนือเหนือหน่อย อากาศช่วงนี้ก็ ใกล้จะหมดซัมเมอร์แล้ว แต่ก็ยังน่าเที่ยวอยู่ ก็ลองดูค่ะ มาฝั่งอเมริกาใต้กันบ้างค่ะนะคะ ที่ตอนนี้ถ้าใครวัคซีนครบแล้วเข้าได้ก็คือเอกวาดอร์ค่ะ ไปเที่ยวกันกิโตหรือใครจะเลยเถอะไปกาลาปากอสอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเกิดวัคซีนครบอ้อแล้วคนไทยไม่ต้องขอวีซ่าด้วยนะเอกวาดอร์ดีตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้เห็นไหม วีซ่าไม่จำเป็นแล้ว <laughs> อย่างเอกวาดอร์อย่างเงี้ยวีซ่าไม่ต้องขอแค่วัคซีนครบแล้วโชว์มาอาตีรถกลับมา ทางยุโรปอีกนิดนึงค่ะ ของฝรั่งเศส ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งถ้าเกิดคุณโชว์ว่าวัคซีนครบก็เข้าไปเที่ยวได้แต่ของคนไทยเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้ได้แค่วีซ่าเยี่ยมเยียนของฝรั่งเศสนะคะ ท่องเที่ยวยังไม่ให้ อันนี้เขาอาจจะพูดภาพรวมเกี่ยวกับอของประเทศทั่วๆไปในโลก แต่ของคนไทยเนี่ยหลังจากที่เขา เอ่อ อี ยู ปลด ไทยจากประเทศปลอดความเสี่ยงลงก็ฝรั่งเศสก็เข้มงวดขึ้น แต่วีซ่าเยี่ยมเยียนยังขอได้ค่ะ ถัดมา นอกจากฝรั่งเศสมาดูประเทศในกลุ่มของฝรั่งเศสกันบ้าง French Polynesia ค่ะ ก็เป็น เหมือน territory ของฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ French Polynesia ก็ตอนนี้ถ้าใครอยากไปเที่ยวโบราโบรา โมเรีย ตาฮิติค่ะ ก็สามารถ เข้าได้ถ้าวัคซีนสองเข็ม ก็คือถ้าจะไปกลุ่มนี้ก็คือขอวีซ่าที่สถานทูตฝรั่งเศส มาที่เยอรมันค่ะ ก็เยอรมันก็เป็นอีกเป็นประเทศที่คุ้นเคยกับคนไทยเนาะ เพราะว่า เออเขาเรียกอะไรอะ คนไทยย้ายไปอยู่เยอรมันเยอะมาก ทำร้านอาหงร้านอาหาร อันนี้เขาพูดภาพรวมว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อถ้าเกิดว่าคนในต่างทั่วๆไปในโลกนี้ถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยวัคซีนสองเข็มคุณเข้าได้ แต่ สำหรับคนไทยเนี่ยตอนนี้โทรไปเช็คสถานทูตก่อนค่ะ เพราะว่าหลังจาก อี ยู ปลดไทยออกเนี่ยทำให้การขอวีซ่ายากขึ้นเยอะเลย แต่ก็มีข่าวว่ามีนักท่องเที่ยวไทยเนาะที่เข้าไปในช่วง อี ยู ประกาศเลยอะไรเงี้ยเขาก็ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วด้วยนะที่เยอรมนีก็คือ walk in เข้าไปเลย แล้วก็แบบเออขอฉีดอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางคนได้เหมือนกันแต่บางคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่ายึดว่าเขาให้ฟรีวัคซีนเหมือนอเมริกานะคะไม่ได้ แต่ anyway ถ้าจะเข้าปุ๊บวัคซีนสองเข็มอ่ามาดูอีกประเทศหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยเปิดรับนักท่องเที่ยวมาพักหนึ่งแล้ว คือกรีซค่ะ ความที่กรีซเนี่ยเป็นประเทศมีเกาะแก่งน้อยใหญ่มากกว่า สามพัน เกาะเนอะก็เหมือนกับว่า open อ่ะอย่างคือ welcome นักท่องเที่ยวอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วทีนี้การเปิดของเขาถ้ากรีซถ้าคนไทยจะไปเนี่ยก็ต้องไปขอวีซ่าที่สถานทูตกรีซซึ่งต้องเช็คให้ดีค่ะ เพราะบางบางช่วงบ้านเรามีล็อกดงล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปิด แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีเชงเก้นอยู่แล้ว แล้วก็วัคซีนครบบินโลดเลยค่ะสำหรับกรีซเอาแถมอีกสักประเทศหนึ่งดีกว่า ประเทศนี้กำลังแบบคึกคักในแวดวงนักท่องเที่ยวก่อนที่จะโควิดจะมาแวดหมายถึงฮิตในหมู่คนไทยก็คือจอร์เจีย คนไปจอร์เจียกันเยอะมากนะคะ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งค่ะที่เขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าวัคซีนครบเอ่อก็สามารถไปได้ค่ะ ก็ทั้งหมดจริงๆยังไม่หมดนะ ยังมีอีกหลายประเทศมากเลยอะที่แบบว่าเอ่อเช่นไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์อิสราเอลที่ถ้าคุณมีวัคซีนครบแล้วเอ่อหรือมีวีซ่าประเทศนั้นอยู่แล้ว ก็คุณสามารถออกเดินทางไปท่องเที่ยวได้เลยค่ะ ตอนนี้ flight บินมีอยู่แล้ว ขอแค่ขาเข้าโปรดพิจารณาสมุยพลัสหรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปต่อเนื่องเนาะเราพาไปเที่ยวที่คาซาบลังกากับราบัตที่โมร็อกโกกันแล้ว แต่ว่าเรายังมีอีกหลายเมืองเลยค่ะ ที่จะพาไปเที่ยวกัน เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวสองเมืองเอ่อที่อยู่ทางเหนือๆหน่อยของแผนที่โมร็อกโกจะเป็นเมืองอะไรติดตามช่วงหน้าค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบาย ๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
อ่ะได้เวลาค่ะที่จะมาเที่ยวโมร็อกโกกัน เราก็พาไปมาสองเมืองแล้วเนาะคือเมืองท่าที่แบบว่าต้องบอกว่าเป็นเมืองท่าน่าเที่ยวก็คือคาซาบลังกาแล้วก็เป็น hub ของการบินเข้าสู่โมร็อกโกด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าทุกคนที่จะบินเข้าโมร็อกโกเนี่ยทุกคนต้องผ่านคาซาบลังกาหมดค่ะนั่นก็เลยทำให้หลายคนคิดว่าคาซาบลังกาเป็นเมืองหลวงค่ะที่จริงแล้วไม่ใช่เลยที่จริงก็คือเมืองราบัตซึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ เราก็พาไปเที่ยวมาแล้วเหมือนกันเอาพูดถึงการบินเข้าเผื่อหลายคนมาไม่พลาดจากสองตอนแรกนะคะก็มีหลายสายการบินค่ะที่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่โมร็อกโกได้อย่างเช่น ครั้งแรกที่เราไปเราจำได้ว่าบินผ่านทางแบบ โดฮากรุงเทพโดฮาโดฮาคาซาบลังกาครั้งถัดมาก็เป็นกรุงเทพอิสตันบูลอิสตันบูลคาซาบลังกาก็จะเห็นว่าเขามีหลายสายการบินเลยนะคะที่จะพาทุกคน ไปเที่ยวในแถบแอฟริกาเหนือเนาะก็คือต้องเชื่อมเอาอะเชื่อมเอาแต่ก็มีน่าจะมีสักประมาณถ้าคุณ base ที่กรุงเทพอะก็จะมีสัก สองสาม สายการบินแต่ถ้า base ในยุโรปนี่โอ้โหเพียบเลยค่ะบินเข้ายุโรปก่อนแล้วก็ต่อไปคาซาคาซาบลังกาได้แต่ว่าไม่ว่าจะบินด้วยสายการบินอะไรอย่าลืมว่าถ้าดูตามแผนที่เลยคาซาบลังกานี่อยู่ชิดขอบมหาสมุทรแอตแลนติกเพราะฉะนั้นไกลมากๆนั่งกันเมื่อยเลยเพราะฉะนั้นไปแล้วเที่ยวให้คุ้มค่ะอีกเมืองหนึ่งที่เราพาไปแล้วก็คือราบัตซึ่งเป็นเมืองหลวงอ่ะแต่วันนี้เราตีรถขึ้น ไปทางเหนือ นิดหนึ่งทางเหนือนิดหนึ่งของโมร็อกโกก็คือเมือง Tangier ค่ะใครที่เคยเรียนวิชาภูมิศาสตร์เมื่อตอนปสาม <laughs> หรือปอะไรก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ละเคยได้ยินคำว่าช่องแคบยิบรอลตาไหมคะอ่าถ้าเกิดเคยได้ยินแปลว่าเรียนมาเหมือนกันฉบับเดียวกัน ช่องแคบยิบรอลตาเนี่ยถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เป็น Tangier นะคะเหนือสุดของแผนที่โมร็อกโกข้างหน้าก็คือช่องแคบยิบรอลตาที่คั่นระหว่างทวีปแอฟริกาเหนือกับยุโรปคั่นระหว่างประเทศสเปนกับ โมร็อกโกนั่นเองทุกวันนี้เนี่ยความน่าสนใจของของเมืองนี้ Tangier เนี่ยเป็นเมืองที่เป็นหนึ่งในเมืองท่าของโมร็อกโกแต่ถ้าระดับความสำคัญนั้นอาจจะสู้คาซาบลังกาไม่ได้เพราะนั้นคือโอ้โหต้องยกให้เขาคาซาบลังกานี่เทียบกับมาไซ มักเซยนะคะที่ฝรั่งเศสหรือเทียบกับฮัมบูร์กที่เยอรมันแต่ Tangier เนี่ยความที่อยู่ตรง เหนือสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดนัดพบ ของมหาสมุทรแอตแลนติกกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมื่อเราขึ้นไปถึงข้างบนสุดเราจะเห็น ตรงจุดชมวิวเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นน้ำสองสีมาบรรจบกันแล้วก็จะเห็นสี่แยกชัดเจนเลยว่าอ๋อนี่มันเป็นจุดที่แบบ เมดิเตอร์เรเนียนกับมหาสมุทรแอตแลนติกมาเป็นจุดนัดพบเลยน้ำจะมีความเชี่ยวกรากอยู่แต่ ยังไงก็ตามผู้คนเนี่ยนะคะ ทุกวันนี้เนี่ย ไปมาหาสู่กันง่ายมาก คนโมร็อกโกข้ามเรือไปทำงานที่เมืองทางใต้ของสเปน คนฝั่งยุโรปเที่ยวสเปนเสร็จข้ามเรือมาเที่ยวโมร็อกโก คือเป็นเรื่องง่ายดายมากประมาณ สามสิบ นาทีโดยประมาณค่ะ ผู้คนจึงไปมาหาสู่กันเป็นแบบปกติอยู่แล้ว เขาก็จะมีข้ามไปทำงานบ้างมาเที่ยวบ้าง ดังนั้นความเป็น Tangier เนี่ยก็คือกลายเป็นเมืองที่ ต้องบอกว่าไงอะมีชุมชนจากพวกยุโรปเนี่ยเข้ามาตั้งชุมชน เเยอะมาก ความที่มันไปมาหาสู่กับยุโรปง่าย มี Spanish Quarter มี French Quarter มี Italian Quarter ก็คือมีกลุ่มยุโรปภาคส่วนต่างๆ เข้ามาทำงาน มันก็เลยกลายเป็นเมืองที่มี mood ความเป็นยุโรปมากที่สุดในโมร็อกโกค่ะเกิดถ้าเกิดว่าเราเดินทางจากคาซาบลังกาหรือจากราบัตเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ถนนหนทางนี่ดีมาก ที่จะไปสู่ Tangier เนี่ยนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงาม พอไปถึงเมือง Tangier เนี่ยภาพรวมของเมืองก็จะเป็นเมืองทันสมัยหน่อย มุมนี้เป็น quarter นี้ก็จะเขาจะแบ่งโซนกัน แต่ก็จะมีคาเฟ่นั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง สบายๆเลยที่นี่เป็นเป็นเมืองริมทะเลนะเราจะมีกลิ่นอายทะเลคอยแบบปัดเป่าอยู่ตลอด แต่ว่าจุดที่เขาจะไปเที่ยวกันนะคะนอกจากดูdowntown ในเมืองแล้วเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ Hercules Hercules Cave ก็จะเป็นถ้ำที่แบบ เอ่อมันอยู่ในจุดที่อยู่ใกล้กับจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นเมดิเตอร์เรเนียนกับแอตแลนติกมาบรรจบกัน ก็จะมีถ้ำตรงนี้ซึ่งแบบสวยงามมาก แล้วพอมุดเข้ามาในถ้ำเนี่ยเราจะเห็นแบบ เอ่อความงดงามของธรรมชาติ แล้วมองออกไปเป็นทะเล อันนี้สวยเลยค่ะ แนะนำให้ไปกัน ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือจริง ๆ มันก็อยู่ในใน route ของคนที่ไปเที่ยว Tangier เนาะก็คือ เขาเรียกว่าไงอะเอ่อมันจะเป็นอย่างที่รู้กันค่ะโมร็อกโกเนี่ยเป็นประเทศที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเบอร์เบอร์ ครึ่งหนึ่งเป็นพวกอาหรับ ดังนั้นเนี่ยระหว่างทางที่จะไปก็จะมีเขาก็จะเป็นพวกชาวเบอร์เบอร์เนี่ย เหมือนมาสาธิตให้ดูอะว่าแบบเออเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไง เอ่อหุงข้าวมีอุปกรณ์เหมือนเหมือนเป็นหมู่บ้านจำลองอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ใน route ของการท่องเที่ยวที่ก่อนจะไปเฮอร์คิวเลสก็จะแวะดูอันนี้กันด้วย ก็จะได้เห็นว่าอ๋อเขาใช้น้ำกันอย่างนี้เขาหุงข้าวอย่างนี้ทำข้าวทำข้าวเพราะว่าอย่าลืมว่าเบอร์เบอร์เนี่ย แต่ก่อนอยู่ในถ้ำเนาะก็ชีวิตจะเหมือนแบบจะออกถ้ำๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่จะไป Tangier นะคะ จริง ๆ มีหลาย choice มากเลย แต่ส่วนใหญ่คนเนี่ยจะนิยมแบบไปเที่ยวแบบ day trip หรือ continue ไปเมืองอื่น เพราะว่าเวลาเราไปอาจจะยิ่งถ้าขับรถเช่าอ่ะมันจะง่าย เพราะถนนเขาดีสภาพรถดี อย่างของเราเงี้ยเราจะแบบใช้เป็นเป็น route การเที่ยวแบบ คาซาบลังกา Tangier Tangier ขับต่อไปเมืองที่จะไปต่อหลังจากนี้ แต่บางคนอ่ะเขาก็เป็น day trip แล้วเขาก็ตีรถกลับมานอนคาซาบลังกา ก็อาจจะเสียเวลานิดนึงเนาะสำหรับ day trip แต่ก็ถามว่าน่าไปไหมน่าไปค่ะ แต่ถ้า continue trip ได้แบบออกแบบแผนเนี่ย มันก็จะ work เพราะว่าถนนหนทางในโมร็อกโกเนี่ยสวยมาก โดยเฉพาะทางที่เราจะไปจาก Tangier ไปเมือง Chefchaouen ซึ่งเราจะไปหลังจากนี้เนี่ย เรารถจะวิ่งผ่านเทือกเขาแอตลาสอะไรเงี้ยสวยงามมาก เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันค่ะ
สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
โอ้โห นี่ระหว่างเล่าเรื่องโมร็อกโกนี้วันนี้คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงคลื่นนิดนึงนะคะ วันนี้เรา on location แต่ไม่ใช่จากโมร็อกโกค่ะ นี่เลยต้องให้กล้อง pan ไปเราอยู่ที่เกาะล้านค่ะ ก็จริงๆมาถ่ายทำรายการนี้แหละก็เลย เรายังเดินทางไม่ได้เนาะช่วงนี้เราก็ย้อนไปเล่าเรื่องเรื่องราวของโมร็อกโก เราเที่ยวกันไปหลายเมืองแล้วนะเนี่ยคาซาบลังกาไปแล้ว ราบัตไปแล้ว แล้วก็ Tangier ค่ะ ก็เดี๋ยวมาขับรถต่ออีก สองสาม ชั่วโมงค่ะ เราจะไปอีกเมืองหนึ่งซึ่งบางคนยกให้เป็นไฮไลท์นะหนึ่งในไฮไลท์เลย เพราะว่าอันนี้เป็นเมืองที่สวยมาก แล้วก็มีความน่ารักกรุบกริบ แล้วก็เป็นเมืองที่เก่าแก่มี story อ่าตามเราไปเที่ยวเมืองนี้เลยค่ะ Chefchaouen ในระยะ สองสาม ชั่วโมงที่เดินทางโดยรถเนี่ยนะคะ จะสังเกตว่า หนึ่ง ถนนเขาดีมาก สอง ก็คือวิวทิวทัศน์เนี่ย ถ้าใครไปหน้าหนาว ก็จะเห็นว่าบางช่วงอาจจะมีหิมะหิมะอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเอ่อโมร็อกโกมีเทือกเขาแอตลาสซึ่งบอกว่าในช่วงหน้าหนาวก็จะมีภูเขาหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเอ่อเรื่องราวของการเดินทางไปสู่ Chefchaouen ซึ่งส่วนใหญ่คนก็จะเที่ยว loop แบบนี้ค่ะ Tangier เสร็จปุ๊บเอาตีรถมา Chefchaouen กัน เมืองนี้น่าสนใจยังไง ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่ทุกอณูคือสีฟ้า ค่อนไปทางน้ำเงินน่ะไม่ใช่ฟ้าแบบราบัตนะคะราบัตจะขาวฟ้าฟ้าอ่อนใช่ป่ะคะเอ่อ Chefchaouen ก็จะเป็นฟ้าแบบออก blue แบบน้ำเงินไปเลยอืมซึ่งก็เป็นเมืองที่ขอให้ทุกท่านเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมมาให้พร้อมค่ะถ่ายรูปสวยทุกมุม ชุดต้องแข่งกับกำแพงได้กำแพงเป็นสีแบบว่าออกน้ำเงินน้ำเงิน เราจัดไปสีแดงค่ะ <laughs> ใครมีปัญหาเรื่องการแต่งกาย เคยมีคนหนึ่งโทรมาจะไปเมืองเนี้ย มาซื้อชุดร้านเรา Have a nice wear ค่ะ เขาก็ถามแล้วถามว่าจะไปเมืองไหนคะอ๋อจะไป Chefchaouen ส่ง reference ไปให้ดูเลยค่ะ ชุดต้องแดงมาเลยค่ะ เพราะว่าพอไปอยู่กับกำแพงสีน้ำเงินน่ะ คือโดดเด่นมาก หรือใครที่แบบชอบมาแนว mood แบบ soft ๆขาวก็อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบสนุกสนานเนาะเวลาไปเที่ยว แต่ความสนุกความเพลิดเพลินของการไปเที่ยว Chefchaouen มันอยู่ตรงที่ การได้เดิน ลัดเลาะเข้าตรอกซอกซอยในเมืองเก่าของ Chefchaouen ค่ะ ในเมดินาหลังจากนี้ต้องจำคำว่าเมดินาเนาะเพราะว่าทุกเมืองในโมร็อกโกค่ะจะมีเมดินาและคำว่าซุกซุกก็คือตลาดนั่นเองอ่าเราเนี่ยก็เพลิดเพลินอ๋อก่อนจะเล่าเรื่องเข้าไปในเมดินาขอเล่า story ของเมืองนี้ก่อน Chefchaouen เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่บนภูเขานิดนึงพวกโรงแรม ตัวเมืองเนี่ยก็จะอยู่เหมือนเหมือนเนินๆนิดนึงค่ะเดิมทีเนี่ยก็จะเป็นพวกชาวยิวที่เหมือนถูกขับไล่มาจากสเปนอ่ะแล้วก็ ขับไล่ออกจากสเปนเขาก็จะมาตั้งรกรากกันที่ภูเขาตรงนี้แล้วก็อยู่กันมา ยาวๆไปอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็มีพวก เบอร์เบอร์มาด้วยมีพวกอาหรับมาด้วยก็อยู่กันรวมอยู่ในเมืองแต่ก็ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองนึงทีนี้ เอ่อแต่ก่อนนี้ยังไม่ได้เป็นสีนี้ แต่เขามาเริ่ม สัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีได้มั้งที่แบบว่ามาทาสี สีเป็นสีฟ้าเพราะเขาเชื่อว่าสีฟ้าเนี่ยคือสีที่ทำให้เขาเนี่ย ได้ ใกล้ชิดกับพระเจ้า ได้สนทนาได้พูดคุยได้สื่อสารกับพระเจ้า อ่าก็เลยหลังจากนั้นทั้งเมืองเนี่ยก็เลยทาสีนี้กันมาเป็นสีฟ้ากันไม่มีที่ว่างให้สีอื่นเลยต้องไปเดินเองแล้วจะรู้ว่าทุกที่คือสีฟ้าหลังจากนั้นทั้งภูเขาก็เป็นสีฟ้าหมดเลยทุกตรอกซอกซอย ก็ถือว่าเป็นความสวยงามนะแต่นั้นมาแต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วกิมมิกมันอยู่ที่อะไรรู้ไหม สีฟ้ากันยุง อ่าสีฟ้าช่วยกันยุง ก็เลยกลายเป็นเออทากันก็ทาแล้วกลายเป็นจุดขายที่แข็งแรงมากเพราะว่าเมืองอื่นเนี่ยของแต่ละเมืองในโมร็อกโกเนี่ยเขาจะมีสีสันอยู่แล้วไงอ่ามาราเคชเป็นสีส้มปูนอ่าเฟสสีเหลืองอ๋อเฟสเมกเนสสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีสีนู้นสีนี้อันนี้เป็นสีฟ้าที่แข็งแรงมากที่พอคนนึกถึงว่าเป็น Blue City ปุ๊บนึกถึง Chefchaouen เข้าไปเดินในเมืองเก่ากันบ้างค่ะเมดินาเนี่ยโอ้โหของขายนี่แบบ สุดพลังมากคือถ้าคนเสียสตุ้งสตังมาตั้งแต่คาซาบลังการาบัตมาถึงเมืองนี้ ยิ่งเจ็บหนักเลยนะคือของแบบน่ารักมากๆแล้วก็ มันอยู่ตามเนี่ยตอกมันจะแคบๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดินไปเรื่อยๆ แวะสนทนากับพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าคนโมร็อกโกเขา friendly ไงเขาแล้วเขาแบบต้อนรับนักท่องเที่ยวอ่ะมันก็สนุกตรงแบบ เออแต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งในเมืองเก่าที่ เป็นบันไดนะ แล้วก็วางกระถางสีสี สีฟ้าสีส้มสีเขียวสีแดง วางมุมนี้คือมุมที่ทุกคนตามหา ตอนเราไปเรา เอ๊ะ มันเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้จะทำยังไง ท้ายที่สุดตัดสินใจ screenshot จากกล้อง แล้วก็เดินถามคน อันเนี้ยถ้าจะไปตรงเนี้ยคืออันไหนมันฟ้าไปหมดเนี่ยฉันดัดเลย ฉันหาไม่เจอจ้ะ ก็ส่งให้ ทุกคนก็จะบอกหมดว่า อ๋อโอเค เดินไปทางนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดี คือเป็นวิธีที่ถ้าเราสื่อสาร เพราะอย่าลืมว่าที่นี่เขาพูดฝรั่งเศสใช่ไหม ถ้าเราพูดฝรั่งเศสไม่ได้ screenshot ไปจ้ะ ป้าจ๋าตรงนี้มันยังไง เขาก็จะชี้อ่ะไปอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ แต่มุมนี้ทุกคนต้องมีอ่ะ เพราะว่ามันเป็นบันไดแบบ step แล้วแบบเป็นเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นวางกระถางสวยงาม มุมนี้ทุกคนต้องมีโพสต์นี้ก่อนกลับไม่งั้น คุณจะ check out ออกจาก Chefchaouen ไม่ได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งซึ่งมีทั้งความสวยความน่ารักความเก่าแก่ มี story ที่น่าสนใจเนาะก็ถ้าใครไปโมร็อกโกก็ ไม่ควรพลาด ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปครั้งเดียวเหมือนเรา เราไปครั้งแรกเราก็พลาดนะ ก็ต้องไปเก็บ เอ่อไปซ่อม เพราะว่ารู้สึกโอ้โหตายแล้วเราไปโมร็อกโกแล้วเราไม่ได้ไป Chefchaouen อ่ะ มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างไงก็ต้องไปซ่อมในที่สุด แต่ว่าอยากให้ไปกันค่ะ เพราะว่ามันมันดีมากเมืองนี้อ่าดีมาก เป็นเมืองที่photogenic ถ่ายรูปขึ้นอ่าอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งในโมร็อกโกเนาะที่วันนี้ทอล์คเรื่องเที่ยวพาไปเที่ยวกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ยังมีเมืองอื่น ๆ อีกที่เราจะไปมีทั้งเฟส มีทั้งมาราเคช มี เอ่อซาฮาราด้วย แต่ก่อนอื่นวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับทิพยประกันภัยค่ะ แล้วก็ดรโบพลัสค่ะ กินทั้งแคลเซียมทั้งคอลลาเจนเนาะอ่ารวมถึงค่ะ เสื้อสวยๆ นี่เลย Have a nice wear ใครอยากได้เสื้อแบบอย่างนี้ก็เข้าไปช็อปกันได้นะคะ ร้านของคุณกาญจนาหงษ์ทองเขาเองค่ะอ่ะ วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางมาอัปเดตกันรวมถึงไปเที่ยวเมืองต่อไปของโมร็อกโกด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ